จากการทำงานเป็นพนักงานประจำเนี่ย wave แรกของ passion ก็คือเรื่องเงิน และวันนี้ passion ของคุณแบงค์คืออะไรครับ การเปลี่ยนงานบ่อยๆ จะมีคนเขาว่าเราเป็นพวก job hopper ป่ะครับ อะไรเป็นจุดเปลี่ยนหรือ passion ที่ทำให้คุณแบงค์ก้าวมาทำ ธุรกิจด้านอื่น เราเป็นธุรกิจเล็กๆ แบบนี้ครับ อยู่ดีๆ เราไปหาพันธมิตรใหญ่ๆ มาช่วยเหลือเราได้ยังไง
ทำให้ดีที่สุดในอาชีพของตัวเองครับ มั่นใจเต็มร้อยครับ คุณทำได้ ผมชื่อชาคริตบุญประกอบศักดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานประจำทำเกี่ยวกับพวกเทรดหุ้น เกี่ยวกับห้องสต็อก
อาชีพตอนนั้นมันทำมานานไหมฮะ
จริงๆแล้วแต่ละอาชีพก็ทำมา 6 เดือนปี 2 ปีไม่เกิน 2 ปีครับ
การเปลี่ยนงานบ่อยๆ จะมีคนเขาว่าเราเป็นพวก job hopper ป่ะครับ
เฮ้ยมีครับ เพราะว่าด้วยของเราเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมว่า พูดยาวๆนะมึงไม่ทนงานเลยว่ะเราก็รู้นะว่าสิ่งที่เราอยากจะทำคืออะไร อยากหาประสบการณ์อยากหาทุนแล้วค่อยมาทำธุรกิจ แบงค์จบเศรษฐศาสตร์ครับ จริงๆตั้งแต่ตอนเรียนแล้วครับก็คือเรา เป้าปักหมุดเลยครับว่าเราอยากเป็น trader หรือว่าเราอยากเป็น marketing เมื่อ 8 ปีที่แล้วนะครับมันจะมีค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นนี่เราแบบโหตาวาวเลยครับเราไม่ได้มองหลักหมื่นแล้วเรามองเป็นหลักแสนและหลักล้านเลยครับตัวเองเป็นคนชอบความเสี่ยงว่าคำว่า passion เมื่อสมัยก่อนยอมรับตรงๆเลยครับว่าไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เรารู้ว่ามีอย่างเดียวที่เราอยากเป็นคืออยากรวย แล้วสิ่งต่อมาคือเราทำยังไงให้มันรวยเฮ้ยตอนนั้นเห็นเพื่อนทำครีมแล้วรวย เห็นเพื่อนทำตรงนั้นตรงนี้แล้วรวยเฮ้ยเราอยากทำบ้างได้ไหมเราก็เลยอาจจะลองไปบ้างแต่รู้สึกว่ามันเราไม่ได้ชอบจริงๆแล้วก็มันไม่ได้ยั่งยืนเรามองหาความยั่งยืนแล้วว่าธุรกิจอะไรที่มันตอบโจทย์เราได้บ้างพอออกจากงานประจำมาแบงค์ขายทั้ง Big Eye Contact Lens ขายกางเกงมวยขายเข็มขัดขาย
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนหรือ passion ที่ทำให้คุณแบงค์ก้าวมาทำ ธุรกิจด้านอื่น
ไม่มีใครบอกนะว่าต้องทำอันนี้ทำอันนี้นะผมลองไปดูเดินสำรวจตลาดตามสำเพ็งคือเป็นนักขายเรารู้สึกว่าอะไรมันขายดีวะแล้วแบบมันจะทำยังไงให้มันมียอดขายได้โตขึ้นเราทำแบบนั้นเลยครับซื้อมาขายไปจับนู่นจับนี่มาขายแล้วรู้สึกว่าพอมาจับแว่นตาเราเป็นคนใส่เองด้วยครับเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาด้านสายตาตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์มากเลยอันนี้เป็นธุรกิจที่ประมาณ 4-5 เนี่ยครับคือพอจับปุ๊บเราขายแฟชั่นก่อนเลยช่วงแรกเป็นออนไลน์ 100% เลยครับคือความยากของออนไลน์มันคือยากมากเรามองอนาคตอยู่แล้วว่า 5-10 ปีข้างหน้าเป็นยังไงออนไลน์มาแน่แล้วออนไลน์ ทำยังไงให้มันยั่งยืนเราก็ต้องเข้าใจลูกค้าก่อนว่าลูกค้าอยากได้อะไรก่อนแล้วซึ่งตอนนั้นอ่ะเงินทุนเราไม่ได้มีเยอะมากเราก็เอารู้สึกว่าตอบโจทย์คือเรื่องของแฟชั่นก่อนเลย
ฮะ
แล้วมันซื้อมาขายไปค่อนข้างเร็ว เครียดครับถ้าเราไม่ได้มีเงินก้อนก้อนหนึ่งก่อนเคยลงทุนไปด้วยทำงานไปด้วยลงทุนอย่างเดียวทำลงทุนตรงนั้นตรงนี้ มันไม่ได้มี gearing ที่ดีครับ gearing ที่ดีหมายถึงเราลงนี้แล้วมันจะได้แบบกี่เท่ากี่เท่ามันมีแค่กรอบสายตามันไม่ได้แบบขายได้จำนวนแบบโอ้ยหลายๆล้านอะไรเงี้ยครับ ความยั่งยืนของการทำธุรกิจมันคือการที่เรามี cash flow หรือว่าเรามี flow เงินที่เข้ามาแบบเรื่อยๆอาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้แต่เราพอกินเลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงตัวเองได้แล้วเลี้ยงน้องๆในทีมได้
ครับ
แล้วก็เรื่องของ อีก step หนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากมั่นคงในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วมีรายได้โดยที่เราไม่ต้องทำเองหมุนได้ไปได้แล้วก็ปล่อยได้
ครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับธุรกิจแว่นตาก็มีความเป็น Family Business แล้วการที่เราเป็นหัวเดียวกระเทียมลีบอย่างเงี้ย เราเข้ามาได้ยังไง
เราเห็นโอกาสและต่อยอดมากกว่าตอนแรกๆเราก็ไม่รู้จักใครในวงการเลยครับไม่รู้จักเลยเรารู้จักแต่ในห้างอ๋อมีแบรนด์นี้แบรนด์นี้แบรนด์นี้พอเข้าไปในวงการเห็นว่าอาเจกคนนั้นรู้จักอาเจกคนนี้เอ้าอันนี้คือแนะนำว่าอันนี้ลูกอาเจลูกอาเฮียคนนี้นะลูกคนนี้คนนี้นะอ๋อแล้วก็สวัสดีบอกฝากตัวด้วยนะครับฝากตัวด้วยนะครับอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเรารู้แล้วว่าเขาทำอะไรเป็นรุ่นต่อรุ่นมาเพื่อนยั่งยืนนี่หว่า แล้วทำไมเฮียเขารวยจังวะ <laughs> เราก็เลยแบบอ๋อเฮียเขาทำร้านแบบนี้นะมีฟังก์ชันแบบนี้นะแล้วก็ของเขาเก่งด้านไหนเก่งด้าน specialist หรือทางด้านแบบว่าสายตาทางด้านประกอบแว่นเฮ้ยเราก็ทำได้นะเราลองขยับ tier ไหมเช่นแฟชั่นอาจจะไปเป็นเหมือนกับฟังก์ชันมากขึ้นแต่เราเก่งด้านไหนเราเก่งทางด้านสื่อการสื่อสารกับลูกค้าการทำ YouTube อย่างเงี้ยแบงค์ทำ YouTube มา2ปีติดตรงนี้แหละคือ core business ที่แบบเราจะเคลื่อนไปได้ไกลกว่า
เราเป็นธุรกิจเล็กๆแบบนี้ครับอยู่ดีๆเราไปหาพันธมิตรใหญ่ๆมาช่วยเหลือเราได้ยังไง
เรามาจากนอกวงการด้วยตัวของ business เองตัวเครื่องตัวระบบต่างๆมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแบรนด์ใหญ่เขาจะมามองแบรนด์เล็กๆทำไมช่วงแรกเราเป็นมวยวัดเลยครับเราต้องบอกว่าเรายอมรับตัวเองว่าเราเป็นมวยวัดก็คือ ไปหาคนที่เก่ง search หาเลยครับว่าใครเก่งช่างคนไหนเก่งหมอคนไหนเก่ง แล้วก็ร้านไหนขายดีบางทีแบงค์บินไปต่างประเทศช่วงนี้นะครับก็คือจะเข้าไปวัดเลยว่าเขาต่างจากไทยยังไงจุดแข็งเขาคืออะไรจุดอ่อนเขาคืออะไรไม่ใช่แค่ร้านแว่นนะครับเราต้องนึกถึง customer centric ด้วยก็คือลูกค้าเขาต้องการอะไรจริงๆแล้วเขามีปัญหาอะไรทุกคนจะแข่งกันเรื่องทำยังไงให้ลูกค้ามีสายตาที่ดีที่สุดแต่ของผมอยากเพิ่มอีกอันนึงคือเรื่องของภาพลักษณ์รูปหน้าโครงหน้าแบบนี้ควรใส่ทรงแบบไหนสีแบบไหนใส่แว่นน่ะมีแต่คนบอกว่าใส่แว่นแล้วแก่เราจะทลายคำคำนี้ครับด้วยการที่เราไปเรียนเพิ่มในเรื่องของสไตลิสต์ตอนแรกก็แบรนด์ต้องพูดตรงๆเลยนะครับก็คือแบรนด์จีนเข้ามาก่อนพอจีนเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเราอยากยกระดับแล้วเข้าไปเดินคุยกับเขาเรา sincere เขาผมมียอดเดือนหนึ่งประมาณนี้ครับผมทำยังไงได้บ้างครับเราไม่ได้มีอีโก้เราไม่ได้รู้มาก่อนทุกอย่างแล้วเกิดจากการคุยเขาว่าเออยินดีเราก็เลยเอาแบรนด์ฝรั่งเศสหรือว่าแบรนด์เยอรมันเข้ามาอย่างเช่น essilor แค่นั้นเองมันไม่ได้ยากเลยนะแค่เดินเข้าไปคุยโทรเข้าไปคุยก็ได้แล้วบอกว่ามาช่วยพี่มาช่วยมาคุยกับผมหน่อยนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยกันแค่เดินเข้าไปคุยกับเขาแล้วจบเลยครับ essilor นี่คือเป็นแบรนด์แรกที่เข้ามาหาผม
จากการทำงานเป็นพนักงานประจำเนี่ย wave แรกของ passion ก็คือเรื่องเงิน และวันนี้ passion ของคุณแบงค์คืออะไรครับ
ตอนนี้ passion มันได้เปลี่ยนไปพอเรารู้สึกว่าเรามีรายได้เข้ามา รู้สึกสม่ำเสมอและเรารู้ว่าจุดไหนที่รายได้เราจะเข้ามาบ้าง เราวางแผนทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว passion หลังจากนี้คือเราอยากส่งมอบสายตาที่ดีภาพลักษณ์ที่ดีให้กับ คนที่เขารู้สึกว่าใส่แว่นแล้วดูแก่ใส่แว่นแล้วไม่ประสบความสำเร็จทางด้านสายตาใส่ progressive แล้วรู้สึกว่าทำไมใส่ไม่ได้เงี้ยเราอยากส่งมอบสิ่งดีๆคุณภาพดีๆวันดีๆในการใส่แว่นให้กับลูกค้าแหละอันนี้คือความตั้งใจของผมเลย จริงๆแล้วคำว่า passion เมื่อสมัยก่อนยอมรับตรงๆเลยครับว่าไม่รู้ว่าคืออะไรเราเป็นพนักงานประจำเราทำงานนี้เราเต็มที่กับเขาแต่แบงค์รู้สึกว่าพอแบงค์เปลี่ยนไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองสักทีคือแบบเหนื่อยแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยากลาออกอยากนู่นนี่นั่นสักทีไม่ผิดนะครับที่รู้สึกแบบนั้นคุณต้องมีวินัยและความเหนื่อยเข้ามาด้วยก็คือทำอีกอันหนึ่งคู่กันไปเลยถ้าเราไม่มีจุดๆนั้นอะที่แบบเรากัดฟันสู้อะไม่แบบความอดทนพอมันก็ไม่มีวันนี้จริงๆ